สวัสดีครับเพื่อนๆชาว extremepc นะครับก็ วันนี้ทางผมได้มี gadget ของเล่นเล็กๆน้อยๆนะครับเป็นตัวสายชาร์จสำหรับโทรศัพท์มือถือ iPhone หรือว่าเป็นเครื่อง iPad ต่างๆนะครับก็ วันนี้ทาง Belkin ยัง ได้ส่ง ผลิตภัณฑ์มาให้ทางเราทดสอบนะครับก็เป็นรุ่นใหม่หลังจากที่ผมเคยได้ทดสอบตัวสายที่เป็นรุ่นสายถักของทาง Belkin ตัวก่อนหน้าไปแล้วนะครับ ก็เรียกว่าผลลัพธ์เป็นเรื่องที่น่าพอใจนะครับทั้งทั้งความแข็งแรงทั้งเรื่องการชาร์จพลังงานที่รวดเร็วนะครับก็ ตอนนี้ทาง Belkin ออกตัวใหม่มาแล้วเป็นตัวเพิ่มความแข็งแรงมากถึงสิบเท่านะครับ สิบเท่าด้วยกันก็รองรับ การรับประกันนะครับยาวนานถึงห้าปีตรงนี้มองเห็นกันไหมเอ่ย โอเคห้าปีนะครับพร้อมกับ สายที่ยาว หนึ่งจุดสอง เมตรด้วยกันนะครับตอนนี้ก็มีทั้งหมดสี่สีเรียกว่ามาพร้อมใช้งานกับ โทรศัพท์มือถือทุกสีเลยเนาะอันนี้ก็เป็นตัวสีดำนะครับก็ ตัวสายจะมีความเงางามตรงนี้อ่าเดี๋ยวผมให้ดูก่อนตรงนี้จะเงาเงานะครับตัวข้อจะหุ้มยาวขึ้นส่วนสีทอง นี่ สวยงามมากครับมันจะเป็นสายแบบเงาเงาเรืองแสงอันนี้ผมไม่มั่นใจมองเห็นหรือเปล่านะครับ ก็อันนี้สีเงิน นี่ ส่วนนี้สีโรสโกนะครับผม ก็ สีอารมณ์ง่ายๆครับจะเหมือนกับตัวทางด้านหลังโทรศัพท์มือถือนั่นเองเพราะว่าเขาออกแบบมาให้เข้ากับตัวสีของโทรศัพท์แต่ละสีเนาะอันนี้ผมได้แกะตัวสายสีดำออกมาแล้วเดี๋ยวผมเอามาให้ดูกับ ตัวสายนะครับอันนี้ ก็ ด้านตรงนี้จะมีความเงางามนะครับตรงนี้ก็มีตัวยางหุ้มข้อต่อเพื่อกันสายหักงอครับอย่างนี้เวลาเราใช้เนี่ยเจอปัญหาอย่างนี้แน่นอนครับว่าเฮ้ยเนี่ยโอ้โหไปเที่ยวแล้วเดี๋ยวเราใส่กระเป๋านะครับตรงเนี้ยหักงอบ่อยมากนี่ผมบีบ เห็นนะครับ ตัวสายนี่คืนล่างออกมาปุ๊บ ไม่มีรอยนะครับ ด้านนี้ก็เหมือนกันครับผมตัวเขาหุ้มยาวไว้นะครับก่อนนี้ ทนแรงบีบ เยอะกว่าปกตินะครับนี่ไม่เป็นอะไรเลยคือตัวสายที่เขาใช้เนี่ยครับตรงเนี้ยสายเขาอาจารย์เส้นหนา กว่ารุ่นปกติทั่วๆไปนะครับทำให้ตัวนี้ขาดยากนะครับแล้วตัวฉนวนตรงนี้ครับเขาจะใช้เป็นแบบผ้าหุ้มตรงนี้เดี๋ยวผม แกะให้ดูสีอื่นกันดีกว่าหลายๆคนน่าจะ สนใจเรื่องสีสีสันความสวยงามด้วยนะครับตัวนี้เป็นตัวโรสโกเนาะ สำหรับ ผู้หญิงอ่าน่าจะชอบกัน บอกว่า บอกเลยครับว่าวันนี้ผมไม่ได้มาทดสอบเรื่องประสิทธิภาพการใช้งานอย่างเดียวคือ ปัจจัยหลักของวันนี้คือจะมาทดสอบความคงทนนะครับคือเอามาลากรถ มันจะขาดหรือเปล่านี่สวยงามขนาดไหนถามใจเธอดู โรสโกนะครับ เงาวิ่งวิ่ง หรือจะสีเงินนะครับ แกะให้ดูทุกสีเลย ของใหม่ๆนะครับทาง Belkin ส่งมาให้ทำการทดสอบ อืม นี่ครับสีเงิน มองเห็นกันไหมเอ่ย โอเค ส่วนสีทองนะครับนี่ขี้เกียจแกะละ น่าจะมองเห็นกันอันนี้ โอเค สำหรับการทดสอบผมก็เอาเส้นใหม่เลยแล้วกันเดี๋ยวหาว่าเส้นสีดำเฟกหรือว่าอยากดูอันนี้ อ่าเดี๋ยวดูอันนี้ก็ได้ครับเพราะอันนี้หักงอไปแล้วเนาะนี่ของใหม่นะครับผมงองี้เลยนะครับ ฟึบ ฟึบ ใช่ครับเรื่องจริงว่าทำแค่ครั้งสองครั้งว่าอาจจะไม่พังหรอกเพราะเวลาเราใช้งานจริงแต่คือผมอยากให้ดูนะครับตรงส่วนที่มันพับเนี่ยครับ มันยังมีความโค้งงออยู่ครับมันไม่ได้แบนแบนราบแบนเข้าไปเลยเพราะว่าตรงนี้ตัวสายเนี่ยค่อนข้างหนานะครับเดี๋ยวผมจะลองทำการ ชาร์จให้ดูโดยผ่านตัววัตต์มิเตอร์ตัวนี้นะครับเพื่อให้เห็นว่าตัวสายเนี่ยมันจะจ่ายพลังงานได้ เต็มประสิทธิภาพหรือเปล่านะครับนี่ตรงนี้เลยสายงอๆอยู่นี่แหละครับ เสียบเข้าไปเลยครับที่ iPad ปุ๊บ เรียบร้อย นี่ครับ มองเห็นกันไหมเอ่ย ขอโฟกัสนิดนึงนะครับ นี่เราจะเห็นนะครับการค่าการจ่ายพลังงานของตัวสายเนี่ยก็ ยู เอส บี มันแน่นอนอยู่แล้ว ห้าโวลต์ ก็จ่ายออกมาได้ สี่จุดเก้าห้า อันนี้อาจจะเป็นที่ตัว power bank จ่ายไม่เต็มหรืออะไรแล้วแต่นะครับก็คืออยู่ในเกณฑ์รับได้ครับบวกลบไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะอันนี้ ไฟที่จ่ายเข้า สอง แอมป์นะครับก็เพราะผมเสียบรู สอง แอมป์นะครับก็จ่ายได้เต็ม สอง แอมป์พอดีเป๊ะ ก็ถือว่าเป็นสายที่สอบผ่านในเรื่อง fast charge นะครับหรือว่าการชาร์จเต็มประสิทธิภาพของตัว อะแดปเตอร์คือคุณใช้อะแดปเตอร์ หนึ่ง แอมป์ไฟก็วิ่งเข้า หนึ่ง แอมป์ใช้อะแดปเตอร์ สอง แอมป์ไฟก็วิ่งเข้า สอง แอมป์นะครับทีนี้ เรื่องการทดสอบอันนี้น่าจะโอเคกันละนี่ตัวสายนะครับ มันเรียกยังไงดี ไม่มีพับ คือมันสามารถคืนรูปได้ครับแค่ดัดๆตรงนี้ก็สามารถชาร์จเข้าได้ปกตินี่นะครับ ชาร์จเข้าปกติ โอเค เดี๋ยวขอตัดภาพไปดูทดสอบความแข็งแรงของสายตัวนี้กันดีกว่านะครับอ่านี่นะครับก็สาย Belkin ตัวเมื่อกี้ครับที่ทำการทดสอบเดี๋ยวผมจะมาลอง ลากรถคันนี้ดูที่น้ำหนักประมาณหนึ่งตันนะครับโดย ใช้ทบเดียวเลยไม่ต้องต่อหลายๆทบนะครับให้ดูความแข็งแรงครับว่ามันสามารถลากรถคันนี้แล้วสายจะยังไม่ขาดได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวมาลองดู สบายๆนะครับผมเรียกว่า ไม่ขาดอ่าเดี๋ยวมาลองทดสอบกันนะครับว่าตัวสายเนี่ยจะยังสามารถชาร์จได้อยู่หรือเปล่านะครับผมก็วันนี้ ลองแบบดิบๆให้ดูความแข็งแรงนะครับผมนี่ ปึ๊บ ยังชาร์จใช้งานได้อยู่ปกตินะครับก็มีไฟเข้าตามปกติก็คือเรียกว่าแข็งแรงทนทานมากสามารถลากรถที่น้ำหนักเป็นตันเนี่ยครับได้สบายๆนะครับโอเค โอเคครับหลังจากได้ลากรถ น้ำหนักตันหนึ่งไปละเดี๋ยวมาลองต่อที่ คันนี้ครับน้ำหนักเกือบสองตันนะครับแล้วก็ผมจะเปลี่ยนวิธีลากนะครับโดยการใช้วิธีจับหัวตรงนี้นะครับก็คือหัวชาร์จก็คือไม่ได้จับตรงสายนะครับเดี๋ยวบางคนบอกว่าเฮ้ยทดสอบเงี้ยปกติผมใช้เนี่ยสายมันก็ไม่ได้ขาดนะครับส่วนมากสายมันจะมาขาดตรงที่ขั้วหัวต่อตรงนี้ครับก็เดี๋ยวจะผมจะมาทำการ จับตรงหัวตรงนี้ครับแล้วลากรถดูกันว่า ตัวหัวเนี่ยจะสามารถรองรับน้ำหนักขนาดสองตันของตัวรถและลากออกมาได้หรือเปล่าครับเดี๋ยวผมขอโฟกัสภาพซูมเข้ามาใกล้ๆนะครับตรงนี้พอดีรถผมมันไม่มีหูลากจูงนะครับต้องจูงจากข้างใน ก็ เนี่ยครับสาย Belkin เมื่อกี้ ก็เดี๋ยว ทดลองให้ดูว่ามันชาร์จเข้าอยู่นะครับ เนี่ยครับ ชาร์จแล้ว เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ยังเข้าอยู่ ลากรถเงินให้ดูจะจะ นี่นะครับจับตรงหัว เนี่ยครับก็ เรียกว่า หัวไม่ขาดหัวไม่หลุดนะครับหลายคนถามเฮ้ยลากไม่ขนาดนี้ หัวไม่หลุดแต่มันชาร์จเข้าอยู่หรือเปล่านะครับนี่ครับ ผมให้ดูเลย เสียบปุ๊บขึ้นปั๊บนะครับชาร์จแล้ว เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นี่ ก็เป็นสายนะครับ พอดีรถผมไม่มีหูลากจูงนะครับนี่ไม่มีตัดต่อนะครับเทปเดียวจบ ให้เห็นไปเลย ปุ๊บ ชาร์จเข้านะครับ เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็คือใช้งานได้ตามปกติ สาย Belkin นี่ ทนทานครับ